JetDelivery โปรจัดหนักมากมาย ลูกค้าใหม่เปิดใช้ครั้งแรกใช้คูปองส่วนลด เจ็ด ดี ลดทันที สามสิบ บาท เมื่อสั่งครบ หนึ่งร้อย บาทขึ้นไป สั่งครั้งต่อไปใช้โปรโมชั่นเปิดสาขาใหม่ เจ็ด Open ลดทันที ห้าสิบ บาท เมื่อสั่งครบ หนึ่งร้อย บาทขึ้นไป มีจำนวนจำกัดโปรจัดหนักมีทุกเดือน ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกับร้านค้าเข้าร่วมรายการมากมายกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้าในอำเภอ JetDelivery ส่งถูกส่งดีส่งฟรีส่งไกลแล้วอย่าลืมโหลดแอปนี้กันเยอะๆนะครับ
รู้สึกหิวให้คุณทักสั่งอาหารที่แอปเจ็ดบริการส่งอาหารเร็วถึงที่ทันใจพนักงานก็น่ารักบริการประทับใจถูกและดีมีที่ไหนถ้าไม่ใช่ JetDelivery
JetDelivery ดียังไง JetDelivery ส่งถูกราคาอาหารในแอปถูกทุกร้านเพราะเก็บค่าบริการที่ต่ำกว่าส่งดีรายการอาหารมีแต่ของดีๆผ่านการคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพส่งฟรีค่าส่งเริ่มต้นที่ศูนย์บาทร้านส่งฟรีแบบเยอะส่งไกลระยะส่งครอบคลุมทั้งอำเภอสูงสุดถึงสิบห้ากิโลเมตร JetDelivery